ทางแม่ทัพภาคที่สองนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกรมเป้าหมายกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรับฟังการบรรยายสรุปแผนการปฏิบัติการฝึกและการฝึกซักซ้อมการปฏิบัติบนภูมิประเทศจำลองพร้อมกับให้คำแนะนำด้านการฝึกและเน้นย้ำความปลอดภัยของกองกำลังพลโดยได้เยี่ยมชมการจัดตั้งที่ทำการของกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองและรับชมการสาธิตการฝึกปฏิบัติตามปัญหาตามปัญหานะคะบนภูมิประเทศจำลองของทางหน่วยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ะโดยการแนะนำและกำกับดูแลของกรรมการ โอ ซี ที และเยี่ยมชมการปฏิบัติของขบวนสัมภาระระบบการส่งกำลังบำรุงนะคะ โอกาสนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่สองได้ให้คำแนะนำและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่เข้ารับการฝึกเน้นย้ำการฝึกปฏิบัติตามลำดับขั้นตอนระเบียบการนำหน่วยค่ะเพื่อที่จะให้กำลังพลที่เพิ่งเข้ารับการฝึกนั้นได้เห็นภาพขั้นตอนการปฏิบัติอย่างชัดเจนรวมไปถึงความสัมพันธ์ทางการบังคับบัญชาตั้งแต่ระดับผู้บังคับหมวดถึงผู้บังคับหมู่ตลอดจนสั่งการให้ผู้บังคับหน่วยกำกับดูแลการฝึกให้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกต่อไปค่ะ